สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ค่ะก็อยู่กับช่อง นาว family นะคะ วันนี้นะคะ เอิ่ม วันนี้นะคะนาวจะพามาเล่น Roblox กัน แต่ไม่รู้จะเล่นแบบอะไรดี ใครอยากให้เล่น map อะไรก็บอกได้นะคะทุกคน แต่ตอนนี้เราจะเล่น map อะไรดีก็มันมี map obby เยอะมากเลย งั้นเรา ละงั้นเราเล่นเกมอันนี้ด้วยกันค่ะทุกคน เล่นเกมหนีหัววิ่ง นะ มา มาดูกัน รอให้มันโหลดก่อน โอเค มาแล้ว ตัวนี้เรามีเงินอยู่แปดสิบ เดี๋ยวเราดูก่อนเราซื้ออะไรได้บ้าง แต่เรายังไม่ได้ซื้อนะ อยากเป็นหัวต้อง โอ้โห อยากเป็นหัวต้องหนึ่งร้อยเลยเหรอ แต่มีอยู่แปดสิบใกล้ละ ไป ไปกัน let's go คนเห็นอะไรไหม มันจ้องฉันอยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่เป็นไรเขาก็ไม่ โอ้โห เต็มตาเลย ตอนนี้เขาตามมันไปไหม มันคงจะไม่ตามเราใช่ไหม เฮ้ย มันมาเร็ว มันมาเร็ว เฮ้ย มันมาเร็ว ผ่านแล้วนะคะ โอ้โห ตามเราสามตัวเลยอะทุกคน ไป ไปต่อ ไปต่อ มีอะไรไหม นี่ไง อุ้ย อุ้ย ตายเลยอะโอ้โห หัวกระเด็นไกลมากเลย ต้องเริ่มใหม่ มา ไปทางนี้ก็ได้ อืม เกือบโดนเลย มันจะมาดักหน้าเราไหม ฮันแน่ เอาไม่ดัก โอ๊ย หนึ่งนะคน มายัง อะเอ๊ะ ทุกคนดูมันดักดิ มันดักกะเนี่ยไม่ให้เราไปเลยอะมันดักสองตัวนะ เอามาไม่เป็นไรไม่เป็นไร เริ่มใหม่รอบที่สองแล้วเนี่ย มาดิ มาดิ โอ้โห แค่นี้เอง คนดูมันดัก ดูมันดัก ดูมันดัก ดักกี่ตัววะเนี่ย ดักกี่ตัววะ เนี่ยเดี๋ยวมันมาทางนี้ ไม่รู้ เนี่ยจ้าเอ๋ คนดูมัน คือแบบ เร็วมาก โอ้โห กี่ตัววะ สี่ตัวหรือเปล่า ในนี้ก็มีด้วยนะ จะดู เอาหาย อ๋อเลย checkpoint ก่อนนะฮะ มา อันนี้ เสร็จแล้ว โดดหัว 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 เฮ้ย เฮ้ยผ่านแล้วง่ายๆเอง โอ้โหต่อไปตัวใหญ่แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวใหญ่แน่นอน อ้าทุกคนมันวิ่งเร็วมาก วิ่งเร็วอีกต่างหากนะเนี่ยโอ้โห checkpoint มีไหมอันนี้คือเราเคยเล่นแล้วนะคะนี่ถ้าไม่โดดคือตายนะนี่มัน โผล่ปากมา เออนี้แล้วกันเนาะ อยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวรอมันโหลดก่อนนะฮะ อันนี้เรามานี่แบบ ผ่านด่านที่สองแล้ว ตรงนี้แล้วกันเนาะ โอ้ย มาแล้ว เปิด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  อุ้ยคนดู เกือบนะเนี่ย ทางนี้ ทางนี้ต่อแล้วก็มาทางนี้ ประตูอะไรอ่ะเราว่าไม่ใช่เรามาผิดทาง มันต้องมาทางนี้ดิ นี่ไงถูกแล้วถูกแล้ว โอ้ my god ไม่ใช่นะฮะ ไหน ไปแล้ว มันยังพักได้อยู่ นี่ไง ถูก checkpoint อยู่ตรงนี้ ดันขอบกำแพงโอเค ดัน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  อันนี้ก็ต้องดันขอบกำแพง อันนี้ห้ามดันขอบกำแพงนะเรากำแพงคือลุยไปหามาเลยจ้า นี่ตรง checkpoint แล้ว อุ้ยตรงนี้ไม่มีแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วคือเราต้องผ่านทั้งตรงเนี้ย อุ้ยเอาผ่านได้เฉย มันไม่ตามมาใช่ไหม ทางไหนอีกอะเขาวงกตโอ้นี่ไงเจอประตูแล้วโอ้โห ทำไมไม่มีปกติต้องมีตัวออกมานี่ นี่ ตรงนี้แหละอาทำอย่างนี้ให้ทุกคนดูกันนะ มาดิ มันต้องล่อ ไม่งั้นถ้าเราไม่ล่อนะคะมันจะตามเรานี่เห็นไหมเห็นไหม ตาม ไป ผ่านด่านแล้วต่อไปเราไปด่านที่สามกัน ได้เงินหนึ่งร้อยนะคะแต่เราค่อยเป็นหัวเนาะ ค่อยไปไล่คน อันนี้ด่านใส่ลุงเดี๋ยวเออไม่ใช่ด่านใส่ลุงสิเป็นด่านกระจกอุ้ยตกใจหมดเลย อันนี้มันจะมีสามหัวนะ สามสามหัว โอ้โห ติดกันเป็นระยงระยางเลยจ้า อือหือ ไปดิ ดูคุณดูมัน มันหันมามอง ไปแล้วจ้า ต่อไปค่ะ อันนี้ทุกคน คือแบบเราต้องหมุน หมุนมาถึงตรงนี้ เนี่ย เอามันหลุดจากนั้นได้ด้วยเหรอ คุณดูดิ อันนี้คือยากมาก ตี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 วิ่ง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 มันวิ่งตามมาแล้ว เอามันเข้าได้ด้วยชิบหายแล้วทีนี้ เฮ้ย แต่มันเข้าไม่ได้ ทุกคนคิดว่าเราจะรอดไป นี่ เกือบไม่รอดแต่ก็รอดมาอยู่ดีแหละอุ้ยอันนี้เฮ้ยมันมีตัวด้วยอ่ะมันหลุดออกมาเหรอ โอ้โห ตามเขาไปแล้วหนึ่ง อุ้ย อุ้ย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  ดูแล้ว มันตามเรามาค่ะคนข้างหลัง ชิคก็ แก ดูดิต้องโดดดึงๆไว้นะคะถ้าไม่โดดระวังแน่ระวังแน่ระวัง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 แน่ฉันจะบอกให้ระวังแน่ เราต้องไปไหนต่อเอา พันด่านอันนี้ด่านที่สี่แล้ว เราจะเล่นไปถึงแค่สิบด่านก็พอ ไม่งั้นประมาณเท่าไหร่ไม่รู้นี่แหละ เดี๋ยวมาต่อ อี พี สอง อี พี สามไปเรื่อยๆนะ รอดไหม ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะเออเออเออทุกคนทำไม ทำไมโทรศัพท์เราเป็นอย่างนี้อ่ะ โอ้โห อุ้ยไปแล้วโดดดึงเอ้ย โดดดึงเลยนะเอ้าทำไมมันไม่ขยับอ่ะเดี๋ยวก็ตายหรอก เผื่อมันหลอกก็ได้ checkpoint ฮะประตู คือเราต้องเลือกประตูให้ถูกใช่ปะประตู ถูกไหม เราไม่รู้แล้วมันถูกปะ น่าจะถูกแหละ เฮ้ยถูกเฉย ไปประตูนี้นะฮะประตูนี้ก็คือ ประตูนี้ก็คือต้อง ล็อกกำแพงมา เปิดประตูโอ้ย โอ้ย เดินไปเลยนะคะทุกคนโอ้โหตัว คือมันมาไม่ได้ นี่ไงเจอประตูแล้ว ต่อไปขึ้นมาตรงนี้ เราจะขึ้นไปได้ไง ทางนี้เหรอ นี่ไง มีไฟอยู่จ้า ไปทางไหนอะ ทำไมมีหลุม อ๋อ รู้แหละทำไมมีหลุม ฮันแน่เอาแล้วเราจะข้ามไปได้ยังไงเราข้ามมาผิดทางแล้วนี่ ทางนี้ คุณดู ไปแล้ว ไปแล้วจ้า เย้เวทีที่ห้าเลยก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย เราผ่านมา สี่แล้วต่อไปก็ต้องผ่านที่ห้าให้ได้ อันนี้ เป็นผู้หญิง เปลี่ยนเป็นผู้หญิงหน้าขาว ทาปากด้วยนะจะบอกให้ อันนี้มันเป็นเขาวงกตนะทุกคน คนน่าจะรู้ดีแหละโอ้ยโห คนระวัง เขาวงกตอ่ะแล้วเราจะไปทางนี้ไงทาง นี่ไง checkpoint แล้วไป ตามไปตาม อันนี้เป็นแบบกระจกนะทุกคนแต่ทุกคนน่าจะเห็นเป็นลางๆใช่ปะ เออมันเป็นลางๆจะบอก ไม่ใช่ทางนี้หรอ นี่ไงดูอยู่ โอ้ ไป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  ไป มาแล้ว ข้างบนก็มีอีกเหรอไม่รู้เหมือนกันน่าจะมีอีก ตรงนี้คือโทรศัพท์ค้างนะคะทุกคน มันอาจจะช้านิดนึงนะ ถ้าช้าตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะคะทุกคนเพราะว่าโทรศัพท์มันช้า แต่พอไม่ได้ถ่ายคลิปมันก็ไม่ อย่าเข้าไปนะเก็บเหรียญคือโดนดูดแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเหมือนเหรียญกับอันนี้มันทำหลอก นี่เราต้องเอาอันไหนอะ เอาอันไหน อันนี้เหรอ มาต่อไป มีคนให้พานำทาง อันไหนอะ อันนี้หรือเปล่าอันไหนอะทุกคน อ้าว มะม่วงตกอีกแล้วอะ อันนี้อ๋อนี่ไง อ้ายเกือบตกเลย โทรศัพท์เราก็ช้านิดนึงนะทุกคนไม่ช้านิดนึงหรอกช้ามากเลยล่ะ ไปไปไปเปิดดิ ตายไหมเนี่ย จุ๊บ โอ้โห ตายแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาต่อพรุ่งนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ